ป่าอเมซอน ป่าดิบชื้นที่ใหญ่ที่สุดในโลก ผืนป่าที่มีส่วนสำคัญอย่างมาก ในการช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จนได้รับการขนานนามให้เป็นปอดของโลก แต่ในปัจจุบัน ผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์แห่งนี้กำลังถูกทำลายอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ จนทำให้เกิดคำถามที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าโลกใบนี้ไม่มีป่าฝนอเมซอนอีกต่อไป ป่าอเมซอน ป่าที่มีเขตแดนกว้างถึง2 ใน 5 ของทวีปอเมริกาใต้ มีสิ่งที่แบ่งป่าออกเป็นตอนเหนือกับตอนใต้ นั่นก็คือแม่น้ำอเมซอน แม่น้ำที่เป็นที่อยู่อาศัยของปลาที่ดุร้ายที่สุดในโลก นั่นก็คือปลาปิรันย่า อีกทั้งยังเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงที่สุดในโลก เป็นบ้านของพืชและสัตว์จำนวน1 ใน 10 ของทุกสายพันธุ์บนโลก โดยมีพืชหลากหลายสายพันธุ์ที่สามารถพบได้เฉพาะในป่าแห่งนี้เท่านั้นและยังมีอีกมากมายที่ยังรอการค้นพบอยู่ และที่สำคัญยังมีชนเผ่าพื้นเมืองอีกกว่า1 ล้านคน ที่ใช้ผืนป่าแห่งนี้เป็นที่อยู่อาศัย และด้วยความอุดมสมบูรณ์ ประกอบกับความหลากหลายทางชีวภาพ ต้นไม้หลายพันต้นในป่าอเมซอน จึงทำหน้าที่เปรียบเสมือนปอดของโลก ที่คอยช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มีปริมาณมหาศาลเอาไว้ ไม่ให้หลุดออกไปสู่ชั้นบรรยากาศโลก โดยจากการสำรวจในปัจจุบันพบว่าโลกของเรานั้นได้ปล่อยก๊าซดังกล่าวออกมามากถึง 40,000 ล้านตันต่อปี ซึ่งป่าอเมซอนแห่งนี้สามารถช่วยดูดซับก๊าซพิษเหล่านั้นไว้ได้ราว 5% หรือประมาณ 2,000 ล้านตันต่อปีนั่นเอง ตั้งแต่ในช่วงทศวรรษที่ 70 เป็นต้นมา พื้นที่ในผืนป่าอเมซอนได้เสียหายไปแล้วมากกว่า 20% ซึ่งนั่นเป็นผลมาจากไฟป่าที่เกิดจากธรรมชาติส่วนหนึ่ง และอีกส่วนหนึ่งเกิดจากการรุกรานของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการลักลอบตัดไม้เถื่อนที่มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นมากทุกวัน หรือการรื้อถอนต้นไม้เพื่อใช้พื้นที่ของป่าเพื่อก่อสร้างอาคารและถนน รวมไปถึงการทำเป็นแปลงปลูกพืชเพื่อการเกษตร ซึ่งบรรดาผู้ที่เข้าไปแสวงหาผลประโยชน์ในผืนป่า ส่วนใหญ่มักจะใช้วิธีการเผาป่าแทนการโค่นต้นไม้ทำให้ป่าอเมซอนขนาดใหญ่ที่อยู่ในเขตร้อน มีความเสี่ยงต่อการเกิดไฟป่าสูงมากขึ้นหลายเท่าตัว อีกทั้งข้อมูลจากดาวเทียมสำรวจของบราซิลได้ระบุว่า ผืนป่าประมาณ1สนามฟุตบอลของป่าอเมซอนนั้น จะหายไปทุกๆนาที อันเนื่องจากการถางป่าอย่างผิดกฎหมาย เพื่อใช้ในการทำเกษตรกรรมอีกด้วย ในเดือนกรกฎาคม คริสตศักราช 2019 สถาบันวิจัยอวกาศแห่งชาติของบราซิลได้เปิดเผยรายงานว่า อัตราการทำลายป่าในเดือนมิถุนายนในปีดังกล่าว ได้เพิ่มขึ้นถึง 88% เป็นเหตุให้วันที่ 19 สิงหาคม กลุ่มควันจากไฟป่าถูกกระแสลมพัดไปถึงรัฐเซาเปาโล ที่มีระยะทางห่างจากป่าอเมซอนประมาณ 2,700 กิโลเมตร ส่งผลให้เมืองทั้งเมืองตกอยู่ในความมืดสลัวยาวนานถึง 1 ชั่วโมง อีกทั้งยังมีการตรวจพบการเกิดไฟป่ามากถึง 72,000 จุด ซึ่งถือได้ว่าเป็นจำนวนที่มากที่สุดตั้งแต่ปีคริสตศักราช 2013 เป็นต้นมา ทำให้ความเสียหายของป่าอเมซอนในครั้งนี้ กลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วโลก และมีการตั้งข้อสงสัยตามมาว่า จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าป่าอเมซอนถูกทำลายจนหมดสิ้น ในปัจจุบัน 25% ของยารักษาโรคที่เราใช้กันอยู่นั้น ล้วนมีพืชเป็นส่วนผสมโดยตรง และป่าฝนเขตร้อนแห่งนี้ ก็ถือเป็นคลังพืชแห่งใหญ่ที่สามารถนำมาใช้รักษาโรค ซึ่งข้อมูลจากองค์การอาหารและการเกษตร แห่งสหประชาชาติได้ระบุว่า ในป่าอเมซอนมีพืชถึง 1,300 ชนิดที่ถูกนำมาใช้เป็นยารักษาโรค อย่างเช่นโรคมาเลเรีย โรคต้อหิน และโรคลูคีเมีย ซึ่งถ้าหากเราสูญเสียป่าอเมซอนไป เราก็จะเสียแหล่งยารักษาโรคร้ายแรงของมนุษยชาติไปด้วย อีกทั้งยังกระทบต่อวิถีชีวิตของชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในป่าดงดิบ ผู้ที่กุมความลับเกี่ยวกับยารักษาโรคในป่าอเมซอนเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นพ่อหมอหรือหมอผีประจำเผ่า ซึ่งหมอยาประจำเผ่าเหล่านี้ พวกเขามีความรู้เรื่องสรรพคุณของพืช และสมุนไพรในป่ามากกว่าหลายร้อยชนิด ซึ่งถ้าเราเสียป่าอเมซอนไป ก็เท่ากับว่าเราจะเสียกลุ่มคนที่รักษาข้อมูลเกี่ยวกับป่าลึกเอาไว้ และที่สำคัญที่สุด ถ้าหากเราสูญเสียป่าอเมซอนไปนั้น แหล่งผลิตออกซิเจนที่เปรียบเสมือนปอดของโลก ที่ช่วยผลิตออกซิเจนมากกว่า 20% ก็จะหายไป ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เฉลี่ยในอากาศจะเริ่มสูงขึ้น ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน เนื่องจากความร้อนจากดวงอาทิตย์สะท้อนออกไปนอกชั้นบรรยากาศไม่ได้ ทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงขึ้นธารน้ำแข็งบนขั้วโลกจะเริ่มละลาย และทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น จนเริ่มกัดเซาะพื้นที่ชายฝั่งอีกด้วย